สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนสมาชิกเพื่อนเพื่อน ยูทูบเบอร์และเพื่อนเพื่อน ติดตามห้องคุณตาค้ำคูณนะครับ วันนี้ เมื่อกี้รอนัดอยู่นะครับ นัดนัดรถรถมาเกี่ยวข้าวนะครับ นัดรถมาเกี่ยวข้าว วันนี้จะเกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวนี่เป็นข้าวเป็นข้าวจ้าวนะครับเป็นข้าวจ้าว นะครับกขสิบห้านะครับ เขาก่อนคุณตา พูดผิดไปคือ อันนี้กล่าวว่าเป็นข้าว ข้าว ข้าวดอแต่ความจริงไม่ใช่เป็นกขสิบห้านะครับ ก็ ก็จะเก็บเกี่ยว วันนี้ก็คงจะเกี่ยวเสร็จนะครับ ก็ <laughs> ก็ วันนี้เป็นวัน พระนะครับเป็นวันพระวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับวันเพ็ญเดือนสิบสอง เป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็กล่าวว่าตอนเย็นจะไปลอยกระทง ถ้า ถ้าเข้ามาเกี่ยวตอนเย็นนี่คุณตาคงไม่ได้ถ่ายคลิป นะครับคงไม่ได้ถ่ายคลิปให้ ให้ให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ อันนี้เป็น ข้าวกขสิบห้านะครับกขสิบห้า อ่าก็ ปีนี้เนื่องจาก ฝนทิ้งช่วงนานนะครับฝนทิ้งช่วงนานเพราะนั้นข้าวก็คงจะ ได้ไม่มากเท่าไหร่ได้ไม่มาก คือหมายความว่า คำว่าได้ไม่มากนั้นหมายความว่า มันไม่ได้น้ำหนักเต็มที่นะครับข้าวไม่ได้น้ำหนักเพราะว่า ตอนที่ช่วงที่ข้าวมัน กำลังต้องการน้ำมากนะปรากฏว่าน้ำมันน้อยนะครับ น้ำมันน้อย นะครับก็ก็พาดูนะครับ นี่แปลงหนึ่งเนี่ยนะครับแปลงหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งไร่ หนึ่งไร่เนี่ยตอนตอน สมัยคุณตายัง อยู่ภาคกลางเนี่ย ข้าวหนึ่งไร่เนี่ย อาจจะจะ ได้ข้าวหนึ่งเกวียนนะครับหนึ่งเกวียน หรือ หรือหนึ่งพันกิโลนะครับหนึ่งพันกิโล นะครับแต่ว่า แต่ว่าที่เนี่ย เอ่อเพราะว่าเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าน้ำมันมัน มันมีไม่มากนะครับน้ำมันมีไม่มาก อ่า อ่าก็คุณตาก็ขุดบ่อไว้สองบ่อนะครับ สองบ่อสูบ สูบมาใช้ มันก็ไม่พอนะครับมันก็ไม่พออาจจะต้องขุดเพิ่ม นะครับอาจจะต้องขุดเพิ่ม อ่าก็วันนี้ก็ จะเกี่ยวกันแล้วนะครับจะเกี่ยวกันแล้ว อ่าแล้วอ่า หนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งไร่คือหนึ่งแปลงเนี่ย มันน่าจะได้สัก หนึ่ง อ่า ไม่ไม่ใช่หนึ่งไร่แต่ถ้าเป็นภาคกลางเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยเราก็กะได้ประมาณ หนึ่งเกวียนนะครับหนึ่งเกวียนแต่ที่นี่ไม่ได้นะครับที่นี่ไม่ได้ อ่า แต่ว่าเมื่อเขาก่อนที่เกี่ยวไปคราวที่แล้วที่เกี่ยวข้าวดอไปนะครับ ที่เกี่ยวข้าวดอไปหนึ่งไร่ เกือบเกือบหนึ่งไร่แต่ก็ได้ จะได้ข้าว อ่าก็เกือบเกวียนนะเกือบเกวียนนะ ได้อ่า อุ้มหนึ่งแต่ไม่เต็มดีอุ้มหนึ่งหนึ่งอุ้มก็คือหนึ่งเกวียนนะครับหนึ่งเกวียน ไม่เต็มดีนะครับ ก็ก็เอามาให้ท่านชม นะครับมาให้ท่านชม ว่านี่แหละ ชีวิตชาวนานะครับปีนี้ ข้าวไม่ได้ไม่ได้เนื้อไม่ได้น้ำเนื่องจากว่า คุณตาก็สงสาร คนที่เขา มาทำทำนาเหมือนกัน นะครับ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละแต่เขาทำนาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เขาต้องใช้คือปุ๋ย ปุ๋ยแพงมาก ปุ๋ยแพงมาก แพงกว่ากว่าเก่าสามเท่า นะครับตอนสมัยคุณตามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยคุณตาทำ ทำทำนาเนี่ย ใช้ปุ๋ย กระสอบละนะกระสอบละ คำว่ากระสอบละเนี่ยคือคือสอบหนึ่งเนี่ย ก็ใช้ได้ได้ได้สักสองสามแปลงเนี่ยสอบหนึ่งเนี่ยตอนนั้นประมาณห้าร้อยกว่าบาท นะครับตอนนั้นประมาณห้าร้อยกว่าบาทแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ตอนนี้มันสอบหนึ่งนี่มัน มันเอ่อ พันห้าร้อยกว่าบาท พันห้าร้อยเกือบพันหกร้อย มันแพงขึ้นเป็นสองเท่า แต่สิ่งที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นปฏิภาคไขว้นะครับเรียกว่าปฏิภาคไขว้แล้วกัน คือหมายความว่า ถ้าปฏิภาคผกผัน ถ้าปุ๋ยแพงข้าวแพง แต่นี่มันเป็นปฏิภาคไขว้กันคือหมายความว่า ปุ๋ยแพงแต่ข้าวถูก แต่ข้าวถูก เพราะฉะนั้น คนที่เดือดร้อนคนที่แย่ๆแล้วก็คือคนชาวนา อ่า อันนี้ อันนี้ <laughs> คนทำนา บอกว่าโหคงแย่นะครับ เอ่อ คงแย่ อ่าเอาเอาเอา ไม่รู้จะ เกี่ยวข้าวเสร็จไม่รู้ว่าขายเสร็จ จะพอค่าปุ๋ยไหมนั่นนั่นคือสิ่งที่ อ่าเขาเป็นห่วง นะครับก็ก็ดูนะครับดูตรงนี้ เอ่อ ท่านคงจะเห็นนะครับ กอข้าวเนี่ยกอข้าวเนี่ยเห็นไหม มันจะห่างห่างห่างกันนะครับมันห่างกัน ถามว่าทำไมหนึ่ง เอ่อ เอ่อ น้ำไม่ค่อยมีนะครับสอง ระหว่างช่วงมีน้ำเนี่ยเราก็ ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้ว เอ่อ ก็ไม่ทราบว่า ค่า เกี่ยวข้าวเสร็จขายข้าวเสร็จจะพอค่าปุ๋ยไหม แต่ถ้าไม่ใส่ปุ๋ย มันก็เกี่ยวข้าวเสร็จ มันก็ ค่าปุ๋ยไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่าปุ๋ยนะครับ ยิ่ง ยิ่งข้าวทางด้านนี้ยิ่งข้าวทางด้านนี้ก็อีกสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละประมาณสองอาทิตย์เนี่ยก็จะเกี่ยวได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้อันนี้ก็ก็ให้เห็นนะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับอันนี้เป็นข้าวจ้าว นะครับข้าวจ้าว นะครับ อ่านะครับแต่ถ้าล่องในสวน ในสวนอินทผลัมแล้วก็เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวดำนะครับเป็นข้าวเหนียวดำที่คุณตาพูดไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนปลูกแล้วว่าจะปลูกข้าวเหนียวดำไว้กิน นะครับจะปลูกข้าวเหนียวดำไว้กินทำไว้สามร่องแต่เหลือสองร่องอีกร่องหนึ่งก็ อ่าหว่านนะหว่านปุ๊บไม่ได้กิน นะครับไม่ได้กิน นะครับก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับอ่าอันนี้ข้าวกอขอสิบห้า เป็นข้าวจ้าวนะครับเป็นข้าวจ้าวแต่ทางด้านนี้จะเป็นข้าวไวแสงนะครับ อ่าก็เคยเล่าให้ฟังแล้วสวัสดีครับ อ่าคอยติดตามห้องค้ำคูณนะครับสวัสดีครับ